ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมและโปรโอ๊คนะครับ
สวัสดีครับ
เราก็มาออกรอบกันนะครับที่สนามกอล์ฟเขื่อนศรีนครินทร์นั่นเองนะครับซึ่งโปรโอ๊ค
อือฮึ
มีเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่ผมสงสัยเลย
ครับ
และผมเชื่อว่าโปรโอ๊คเป็นผู้รู้ในเรื่องกฎระเบียบดีมากนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะมองเห็นจากด้านหลังผมนะครับจะเห็นเลยว่าจะมีสายไฟแรงสูงแบบนี้นะครับเป็นเสาต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยโปรโอ๊ค
อ่าอ่า ครับ
นี่ก็เลยอยากรู้ว่าสมมุตินะผมตีไกลไง
ครับ ฮะ
<laughs> ผมตีไปแล้วมันไปอยู่ตรงบริเวณที่เป็นตัวเสาไฟฟ้าแรงสูงแบบนี้เนี่ย มันมีวิธีการยังไงที่จะช่วยให้เรา relief หรือเรา ระวังจากจุดนั้นได้บ้างครับเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายครับ
จริงๆนะครับถ้าเกิดว่า drive ไปที่แรกเลยเนี่ยตามกฎจริงๆอ่ะถ้ามันชนเสาไฟเนี่ยครับหรือว่ามันชนเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือว่ามันในเนี่ยครับหรือว่ามันชนไอ้สายไฟเนี่ย
ครับ ครับ
อ่ะสามารถตีใหม่ได้เลย
เอาตีใหม่ได้เลยโดยที่ไม่มีการหักสกอร์อะไรเลย
ตีใหม่ได้เลยครับ ไม่มีหักไม่มีหักครับไม่มีหักสามารถตีใหม่ได้เลย
อ๋อแล้วมันจำเป็นสมมุติถ้าเราตีไปมันไม่โดนอะไรแต่มันไปอยู่ข้างใต้
ถ้ามาอยู่ข้างใต้ก็ต้องดูว่ามันติดขัดหรือเปล่าว่ามันลากไม้
ของฐาน ขึ้นไม้ได้ไหมหนึ่ง
ขึ้นไม้ได้ไหมหนึ่งอะไรอย่างนี้หนึ่งบางทีถ้าเกิดขึ้นไม้ไม่ได้จริงๆเราอาจจะประกาศ unplayable กับอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้น่าจะเป็น local rule นะครับก็คือ
ครับ
บางที่เขาเห็นว่ามันอันตรายเกินไปเขาก็อาจจะให้แบบ free drop ออกมา ได้
free drop ออกมา
อะไรประมาณนั้นเองครับแต่ไม่ใกล้หลุมนะ
อันนี้นั่นคือเราก็ต้องเช็คจากสนามถามทางแคดดี้ด้วยเพราะแคดดี้ผมเชื่อว่าที่หลายท่านเนี่ยแต่ละสนามเนี่ยก็จะมีความรู้ในเรื่องของกฎบางเรื่องที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
local rule เส้นตีไปตรงบริเวณนี้
ใช่
free drop ข้างใน
อ่า ใช่ใช่เพราะบางที่ free drop ไม่เหมือนกันทุกที่เอาง่ายๆเหมือนพวก
โอเค
ทรายกลางแฟร์เวย์ครับบางทีเขาประกาศว่าบางทีเขาไม่ได้ประกาศว่าเป็นทราย
ครับ
เขาประกาศว่าเป็นพื้นที่ที่แบบมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่รู้ว่ามันเป็นทรายกลางแฟร์เวย์นะมันเหมือนทรายเลยแต่นั่นก็สามารถ จดลูกได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาประกาศว่าเป็นทรายแล้วก็ไม่สามารถจะจดลูกได้โอเคประมาณนั้น
อ๋อโอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปตีกันดูนะครับแล้วไปดูกันนะครับว่าใกล้ๆจะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหโปรโอครับได้มาไกลมากเลยนะนี่เรียกได้ว่ากลางแฟร์เวย์เลยนะครับ
ครับ ครับ
ระยะน่าจะประมาณ120 130แต่ว่าขึ้นเขานิดนึง
ใช่ครับ
แต่ว่ามาพูดถึง จุดเสาไฟเมื่อกี้ที่คุณตีไปเฉี่ยวเสาไฟไหม
อ่า จริงๆไม่เฉียวอะดี
นะก็อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดบางคนตีมาเนี่ยดึงซ้ายไปโด่งๆหน่อยไปโดนเสาไฟได้นะครับเราขอตีใหม่ได้เลย
อ่าฮะ ตีใหม่ได้เลยครับ
นะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็มีการพูดกับทางแคดดี้ถามพูดคุยถามถึง local rule นะครับกฎของสนามแต่ละสนามนั่นเองนะครับก็พูดถึงตรงเนี้ยหลุมเนี้ยด้วยความที่ตรงไอ้เสาไฟโป๊ก
อ่า อ่าสมมุติ
นี่คืออยู่แทบจะเท่ากรีนเลย
อ่า
แต่ว่าก็เลยพูดถึงแนวทางที่โบ๊กบอกก็ถูกแล้วก็คือว่าเขาบอกถ้าเกิดตีเข้าไปแน่นอนอยู่ข้างใต้นั้นน่ะคุณ
อ่ามันอันตราย
free drop ได้เลย มันมีความเสี่ยงที่จะอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถขอที่จะไม่ตีหรือตีใหม่เลยเลือกตีใหม่ได้เลยหรือ2นะครับในเรื่องของการที่ตีไปแล้วไปชนตรงเสาไฟตรงนั้นน่ะ
ใช่ อ่าอ่า
ก็ขอตีใหม่ได้เลยเหมือนกันนะครับหรือว่าจะ
ใช่
free drop ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
บางสนามในกรุงเทพก็มีนะครับซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดยังไงเรา
ใช่
concern ไม่ต้องไป worry เรื่องนี้นะครับเราสามารถใช้กฎในการที่จะทำให้เราเล่นง่ายและสบายใจมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่แล้วมันก็ปลอดภัยด้วย
นั่นเอง ปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวดูโปรโอ๊คช็อตนี้กันนะครับไม่ต้องตีไปเสาไฟนะเอา on เลยก็ได้นะไม่ต้อง content <laughs> นะครับเอาให้
โอเค
on เลยครับเชิญเลยครับ
โอเคครับ ถึงหรือเปล่าครับ โอ้โหเบาไปหน่อยครับทวนลมทวนลมครับ ลมแรงจัด
ท่านผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเราตีกันมานะครับโปรโอ๊คก็เกือบจะ on แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดหลุมนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูตรงนี้กันก่อนตรงจุดที่เมื่อกี้เราคุยกับทางแคดดี้ในเรื่องของ
ครับ อ่า
local rule นะครับก็ถ้าเกิดบอกว่าตีมาเนี่ย ระหว่างที่ตีมาเนี่ยแล้วมาอยู่ตรงฐานเนี่ยเราขึ้นไม้ไม่ได้อะไรเนี่ย free drop แน่นอน
อ่า
แต่สำหรับเขาบอกว่าในการแข่งขันเนี่ยสมมติมาตีแข่งที่เนี่ย
อ่า อยู่ข้างใต้
ถ้าไปอยู่ข้างใต้ตีได้ก็ต้องตีนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราก็เลยจะถามโปรว่าถ้าเกิดเราเดินมาแล้วมันมีขารู้สึกชาๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดินมามีแป๊บๆเนี่ยยังต้องตีอยู่ไหมครับโป
โอ้โหยังต้องตีอยู่ครับพี่อาร์มลองแตะดู
เราต้อง test ไฟก่อน
<laughs> มันมีไหม เรา test ไฟก่อนนะ test ไฟ
<laughs> อันนี้ขำๆนะครับก็เรียกได้ว่านะครับก็ยังไงก็ตามถ้าพูดง่ายจุดที่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้คือแน่ๆในตอนที่ tee off นะครับพอ tee off มาโดนสมมติโดน สายไฟที่อยู่ด้านบนเนี่ย เราสามารถขอในการตีใหม่ได้เลยโดยที่ไม่เสียแต้มนะครับไม่เสียโดนปรับนะครับแต่ก็จะบอกว่าแต่ถ้าเกิดลูกแรกที่ตีมาเนี่ยมันโดนสายไฟแล้วเราไม่เล่นแล้วเนี่ยเราเล่นลูก2มาลูกแรกดันไกลกว่าจะเอาลูกแรกไม่ได้นะครับ
ใช่ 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 ไม่ได้ครับ
ต้องเอาลูก2นะครับเพราะลูกที่เราลูกแรกเราถือ declare ว่าเราไม่เอาแล้วนะครับ
ใช่
unplay ไปแล้วเพราะว่าไปโดนเสาไฟนะครับไปสายไฟนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกพอช็อต2มาเจอตรงนี้แน่นอนนะครับขึ้นไม้ไม่ได้คุณใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ในการที่จะ
ใช่
free drop
อ่า
แต่ถ้าใต้นั้นขึ้นไม้ได้ตามปกติตามสภาพตีไปนะครับก็ยังไงเชื่อว่านะครับโอ๊คเราก็ทำให้เราจะมีในคอนเทนต์ในเรื่องของรายละเอียดของสนามที่มีจุดที่สามารถผ่อนปรน
ก็ตามสภาพ ใช่ ใช่
ได้ประโยชน์
เพราะในกรุงเทพก็รู้สึกมันจะมีอยู่หลายสนามนะ
หรืออะไรก็ตามเนาะ ม
แถวีปทุมสนามหนึ่ง
แถวปทุมมี
ธัญญะ
ใช่มีอันนั้นมีใช่
โอเคโอเค
นะก็มีหลายสนามสามารถนำกฎนี้ไปใช้ได้แต่ว่าใดๆก็ตามคุยกับแคดดี้ดูด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะครับก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ท่านผู้ชมนะครับได้ประโยชน์นะครับจากการที่ นำกฎพวกนี้ไปใช้ปรับใช้กันนะครับแล้วก็ทำให้เราเล่นง่ายๆขึ้นนั่นเองครับ
โอเคครับ โอเคครับ